แล้วก็อยากเป็นพลังให้พระอาจารย์ในการสร้างชาติให้ดีนะคะก็ต้องมีพวก เนี่ยพอเราพูดเดิมทุกทีอลิสร้องเมื่อกี้ไม่มีวิเลยนะ ข้างหลังนี้ด้วยนะคะเป็นพลังเห็นไหมเนี่ยเป็นพลังของเรานะคะด้วยทุกคนเลยแล้วคุณแม่บวรรักษ์ด้วยอายุแปดสิบห้าวันนี้เป็นพลังให้กับเราคุณแม่ก็เรียนตะวันฉายเหมือนกันนะมีตั้งแต่แปดสิบห้ามาถึงยี่สิบกว่าก็มีนะคะ แต่วันนี้คุณแม่มีคนชนะทั้งเก้าสิบสามอ่ะ ค่ะคุณแม่เป็นเป็นเป็นหัวหน้าของตะวันฉายนะคุณแม่อยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่เคยพลาดเลยวันที่สิบคุณแม่จองสองวันสิบวันอย่าง ค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะไม่เคยทิ้งรู้ว่าเคารพคุณครูเอื้อมาถึงพวกเราวันนี้คุณทวีทวีผลเจริญ ภูเลงนองผู้ชนะสิทธิน้องภูภูริสแล้วก็น้องมาร์คนี่ต้นกล้าของกรมธรรมพันธ์นะฮะแล้วก็พร้อมด้วยเองล่ะอลิสหันสลักฮัสสันขอกราบขอบคุณท่านนั้นเดียวกันนี้ด้วยนะขอบคุณไม่ก็สุขทั้งตะวันฉายในนี้ตะวันฉายอเมริกาคุณคมเพิ่งบินมาถึงอ้ายโบทโบทโบทสวยไหมน้องโบท ทำจริงนะยกมือ พี่ออดพี่ออดพี่ออดพี่มอนพี่จิตรตการคุณก้องเอทั้งหมดอันนี้เป็นตะวันฉายจากอเมริกาถึงที่ประกาศชื่อท่านท่านอุตส่าห์บินมานะคะแล้วก็มาคุณนิดมาด้วยนะคุณสามีไม่มา แล้วก็ คุณจินี่ขอบคุณมากแล้วก็ทั้งครอบครัวและคุณพลเรือตรีณรงค์แสงบุตร ขอบคุณนี่คุณสันติคุณหญิงประจิตราที่ประกาศพูดพวกนี้พวกในทุนขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณมากดรภูริศนะคะอย่าลืมในที่สิบเป็นกำลังใจวันนี้พวกเราขอกราบขอบคุณในนามของมูลที่สหชาติคุณจิตราคุณรัตนาคุณเนธกัญญาณัททั้งหมดไม่ลืม อันนี้ใครวะ คุณพรพระตันเอาคุณดาวเหรอจำไม่ได้โอ้แม่น้องมาทำไมสาวขึ้นอย่างนี้
แม่ผมเองฮะ
ขอบคุณจริงตายแล้วคุณดำขอบพระคุณมากมากค่ะพบกันใหม่ค่ะติดฟ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะครับผม
มีใครไหม เนี่ยรวมไปแล้วถ้าขาดทุนนะพวกเราจะรวมกันโบ๊ะให้พระอาจารย์
คือคือเดี๋ยวมูลนิธิเขาจะไปปลูกหญ้าให้ช้างป่านี่จะเชิญแม่ๆไปปลูกหญ้าด้วยไหม
ไปดูแล้วไม่ขาด
<laughs> เราไปทำกิจกรรมกันสนุกสนาน
ค่ะ ได้ก็น้องมาก็ไม่ไม่ลืมพระอาจารย์คอยช่วยพระอาจารย์ตลอดนะคะค่ะมีอะไรจะถามไหมคะ ทีมเราอย่าลืมนะคะสี่แยกเกษตรค่ะ ไม่เจ้าภาพ มารวยมารวยค่ะคุณ อ่ะเวลารอบสองอีกทีอ่ะเอาแบบกันสุขสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณ คุณก้องพี่ออดคุณนิดคุณน้องโบ๊ท ปีนี้คุณยาอ่านคุณตุ๊ก มารวย คุณเจนี่เด็กคุณเจนี่เนี่ย
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
คุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณหมอใจค่ะนี่แฟนของก็ตุนอยู่เชียร์ลิสิปะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
น่ารักมากๆอืมอลิสอลิสกับดรภูริสเราต้องขอบคุณมากนะคะน่ารักมากค่ะรอ